สวัสดีค่ะ ครูอ้อม วิภาธรรมจิต ครูกศนตำบลบ่อพุ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ธรรมะนำชีวิตมีสุข เพิ่มความคิดมุมมองที่หลากหลาย เชื่อว่าหลายๆคนกำลังมองหาเป้าหมายในชีวิตกันใช่ไหมคะ ลองนึกดูนะคะว่าถ้าเรานำอะไรที่เข้ามารบกวนจิตใจเรา สิ่งนั้นทำให้เราไม่มีความสุข เราจะทำยังไง ให้ชีวิตเราเนี่ยเรียบง่าย แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันได้ มาดูกันเลยค่ะ ข้อคิดแรกที่จะนำเสนอก็คือ ความสุขเกิดจากนิสัย ต้องฝึกใจให้มองอะไรอะไรในเชิงสร้างสรรค์เสมอ ข้อคิดนี้ไม่ได้กล่าวเกินจริงไปเลยนะคะ การมองอะไรอะไรในเชิงสร้างสรรค์ หรือที่เราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการคิดบวกนั่นเอง การคิดบวกก็คือการที่เราไม่อคติกับสิ่งใด หรือตัดสินว่าคนนั้นผิด คนนี้ไม่ดี โดยที่เรายังไม่ได้เปิดใจฟังสิ่งที่อยู่รอบๆตัว มันจะส่งผลเสียต่อตัวเราเองนะคะ จะทำให้เราเนี่ยติดนิสัยมองโลกในแง่ลบ ซึ่งไม่เป็นผลดีกับตัวเราเอง และคนรอบข้าง ลองเปลี่ยนความคิดของตัวเองใหม่ อาจจะทำยาก แต่มันก็ไม่เกินความสามารถใช่ไหมล่ะคะในทุกช่วงชีวิตนะคะของคนเรานะคะ ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตของเราไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะคะ วันนี้เราอาจจะมีความสุข พรุ่งนี้เราอาจจะมีความทุกข์ผสมปนเปกันไป ขอเพียงแค่คิดว่าเดี๋ยวเราก็ผ่านมันไปได้ ลองปล่อยวางความรู้สึกเหล่านี้ดูนะคะ เตือนใจตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน เพียงเท่านี้เราก็จะมีความสุข แล้วก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตค่ะ วันไหนมีความทุกข์ก็คิดซะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปท่านววชรเมธีได้กล่าวไว้ว่า อย่าฝากชีวิตไว้กับโชคชะตา แต่จงฝากไว้กับปัญญาของเธอเอง สะท้อนให้เห็นถึงความคิดของคนที่หวังน้ำบ่อหน้า ชีวิตจะเป็นยังไงฉันไม่รู้หรอก คิดแค่ว่าเดี๋ยวโชคชะตาจะนำพาฉันไปเอง แล้วทำไมเราจะต้องให้โชคชะตากำหนดชีวิตเราล่ะคะ ในเมื่อเรามีความรู้ มีปัญญา เป็นสิ่งที่เบิกทางอนาคตเราให้สดใสได้หากเรามีปัญญาชีวิตจะนำสิ่งดีๆมาให้เราเสมอแน่นอนค่ะ ข้อที่สามนี้นะคะ ก็จะกล่าวไว้ว่า เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เรามีชีวิตอยู่เพื่อฝึกฝน ชีวิตจะดีงามตามใจตน ก็เพราะคนฝึกเรียนรู้อยู่ทุกวัน หมายถึงการเรียนรู้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะในตำราเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่รวมไปถึงการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตด้วย บางทีเราอาจจะคิดว่าสิ่งนั้นเรารู้แล้ว สิ่งนี้เรารู้มากพอแล้ว แต่ในความเป็นจริง อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ เพราะบนโลกนี้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ ดังนั้นเราไม่ควรทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้ว ลองเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพราะมันอาจจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นก็ได้ เมื่อชีวิตดีเราก็จะมีความสุขค่ะ การฝึกตนเองให้เป็นคนมีแต่ความสุข ทำได้ไม่ยากนะคะ ก่อนเข้านอนถามตัวเองว่าวันนี้มีเรื่องใดบ้างที่เราบกพร่อง เมื่อค้นพบแล้วจงบอกกับตัวเองว่าเช้าวันพรุ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก หากทำเช่นนี้เสมอ เชื่อว่าไม่นานเราก็จะเปลี่ยนตนเองให้เป็นคนใหม่ เป็นคนที่น่ารัก น่านับถือ และมีแต่ความสุขค่ะ จากข้อคิดข้างต้นนะคะ จะสอนให้เราเป็นคนที่รู้จักทำอะไรผิดพลาดแล้วนำมาเตือนใจกับตัวเองว่าเราจะไม่กลับไปทำซ้ำอีก หากเราอยากเป็นคนใหม่ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เราก็สามารถทำได้ ก็จะมีคนมองเราในแง่ดี และชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุข เป็นสุขที่ง่ายๆ ที่เปลี่ยนได้ด้วยตัวเราเองค่ะ ข้อคิดต่อไปนะคะ จะเป็นข้อคิดที่อาจารย์นะคะ ได้อ่านจากธรรมะสอนใจเรื่องหนึ่งนะคะ ได้กล่าวเอาไว้ว่า ไม้ใหญ่ย่อมเจอขวานคม คนเด่นต้องมีคนด่า คนมีปัญญาจึงมีคนลองดี คนทำงานดีจึงมีคนริษยา ปรากฏการณ์เช่นนี้ว่าจึงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไม่ว่าเรานะคะจะรวย จะดี จะจน จะมีปัญญา หรือสูงส่งค้ำฟ้ามาจากไหน ทุกคนล้วนจะต้องเจอคนนินทา ไม่ว่าบนโลกนี้นะคะ จะไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทาแน่นอนนะคะ อาจารย์เชื่อว่าอย่างนั้น เพียงแต่เราจะต้องทำเมินเฉยกับคำพูดเหล่านั้น คิดซะว่าเป็นสายลมหนึ่งที่พัดผ่านมา เดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ เราต้องเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปเท่านั้นเอง อย่าไปจมปลักกับคำพูดของคนเหล่านั้น ไม่มีใครจะรู้ตัวเราดีเท่าตัวเราเอง ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันดี มันถูกต้อง ใครจะนินทาก็ช่างเขาเถอะค่ะ และแล้วก็มาถึงข้อคิดข้อสุดท้ายแล้วนะคะ กล่าวไว้ว่า ทุกข์มาเอาปัญญาออกรับ ปัญหามาเอาปัญญาวินิจฉัย คำวิจารณ์มาพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมต่อไป ชีวิตที่ใช้อย่างมีปัญญาจึงเป็นชีวิตที่คุ้มค่าที่สุด ความสุขของคนเราอยู่ที่ไหน ความสุขก็คือการปราศจากความทุกข์นั่นเองค่ะ ข้อคิดข้อนี้นะคะ สื่อให้เห็นถึงการใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าเราจะเจออะไรมา เจอคำวิจารณ์ เจอปัญหา เจอความทุกข์ เราควรมีสติ ใช้ปัญญาพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้น มีคำคำหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า นั่นก็คือการแสดงอาการของคนที่ไม่มีสติ ไม่ได้ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา โมโหไปก็เท่านั้นค่ะ ไม่เกิดประโยชน์อะไร สู้ระงับความโกรธและใช้ชีวิตให้คุ้มค่าอย่างมีความสุขดีกว่านะคะ และนี่ก็คือข้อคิดดีๆ ที่อาจารย์นำมาฝากนักศึกษานะคะ อยากใช้ชีวิตให้มีความสุข เป็นเรื่องที่ทุกคนก็สามารถทำได้ เพียงเปิดใจมองโลกในแง่บวก ไม่ยึดติดกับคำพูด คำนินทาของคนอื่น เท่านี้ชีวิตก็จะมีความสุขแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ